มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนร้อนจัด อุณหภูมิสูง สี่สิบสอง องศา สิบเจ็ด จังหวัดเจอฝน สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ทำให้ประเทศไทยนั้นจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้พัดปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกนะคะ จึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ไว้ด้วย ส่วนลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะ ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ซึ่งจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยนั้นจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง แล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่ง รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะ ส่วนฝุ่นละอองภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนนั้น มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายอากาศไม่ดีค่ะ ส่วนทางภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีการสะสมน้อยเนื่องจากการระบายอากาศบริเวณดังกล่าว ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พยากรณ์อากาศ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และจังหวัดตรังค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อน กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ